เปิดคลิปแรกมาก็หาหอยเลย โอ้โห เยอะมาก เรียกว่าขุดตรงไหนก็เจอ ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นหอยตลับ เจาะเหล็กกล่องเป็นรูคล้ายรูปแฉลงแบบนี้ จะเอาไปทำอะไรกันนะ หรือว่าตรงช่องจะเอาไว้ใส่แผ่นโลหะทำเป็นบันได น่าคิด น่าจะเป็นการทาสีหรือว่าทาน้ำยาขัดเคลือบเงาหรือเปล่า เหมือนขัดรองเท้าหนังด้วยกีวีอะไรประมาณนั้นน่ะ เพราะว่าลูกบาสมันก็ทำมาจากหนังนี่นา นี่เป็นการเดาล้วนๆนะครับ โปรดใช้จักรยานในการรับฟังแฮ่ มันเป็นจะอันละจะอี เขาใช้เครื่องมือหน้าตาแบบนี้ในการพับริบบิ้นทำเป็นโบติดของขวัญนนี่เอง เจ๋งอ่ะ ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าด้วย แต่ไม่รู้ว่าทำโบได้กี่แบบนะ รถมีรอยบุบนิดหน่อยแต่ไม่อยากเข้าอู่เสียเวลา แนะนำนี่เลย เครื่องมือดึงรอยบุบรถยนต์ นอกจากนี้ยังเอาไปใช้ในการดูดจับแผ่นกระเบื้องได้อีกด้วย ไปดูการแซะแผ่นกระเบื้องปูพื้น โดยใช้เครื่องลอกวัสดุรองพื้นแบบนั่งขับกันครับ ว่าแต่ที่นี่รับสมัครพนักงานหรือเปล่าครับ ผมนะอยากลองนั่งขับ เอ้ยไม่ใช่ ผมอยากลองทำงานแบบนี้ดูบ้าง จริงๆ อุปกรณ์นี้น่าจะเอาไว้ใช้คั้นน้ำมะนาวหรือเปล่า แต่เขาเอามาคั้นสลาม น่าจะใช้คำว่าเค้นมากกว่า พี่แกใช้ขวานฟันเปลือกไม้ออกอย่างโหดเลยขอบอก ถ้าจะฟันแม่นแบบนี้ ช่วยบอกทีว่าฟันว่าอะไรจะเอาไปตีเลข ถุยนั่นฝันแม่น ขารองเครื่องซักผ้า ตัวขามียางกันลื่น ทำให้เครื่องซักผ้าไม่เคลื่อนที่ไปไหน สะดวกต่อการทำความสะอาดใต้เครื่องซักผ้า เป็นการใช้แม่พิมพ์ รูปครึ่งทรงกระบอกนะครับ ในการปั้นปูนแปะผนังทำให้ได้ผนังออกมา มีลักษณะเป็นลูกคลื่นลอนคลื่นแบบนี้ ซึ่งมันก็ดูเก๋ดี ไปชมงานเพ้นกระเบื้องสวยๆกัน เป็นลวดลายแบบอินเดียแดงสไตล์ใช่ไหมเนี่ย นี่ถ้าไม่ได้เห็นตอนที่เขากำลังเพ้นนะฮะ คงคิดว่าเป็นฝีมือของเครื่องจักร เพราะมันเป๊ะเวอร์ เขาจะปั้นแป้งทำเป็นขนมแบบไหนออกมาให้เราได้ว้าวกัน อมก ผมนึกว่าเป็นแป้งเปล่าๆซะอีก มีไส้อยู่ในเนื้อแป้งด้วยเหรอ โอ้ ลวดลายของมันคล้ายลายไม้เลยเนอะ เกือบคิ้วแตกแล้วไหมล่ะ เพราะว่าเจอใกล้ศอก แฮ่ไส้กรอกเฮ้ยคิดได้ไงว่ามุกนี้ ทอดได้น่ากินมาก เก็บไข่ได้เยอะมาก เกือบล้นตะกร้าแน่ นี่เขาทำฟาร์มไก่ไข่แบบเปิดใช่ไหม แต่เหมือนจะมีไข่เป็ดด้วยนะ เอ๊ยยังไง หิมะเกาะเรือ โดนค้อนทุบจนแตกร่วงเป็นเบือ เฮ้ย ของจองเฉย ที่ปอกสับปะรดแบบครบจบในขั้นตอนเดียว ทั้งปอกเปลือก ทั้งเอาแกนออก ทั้งหั่นเป็นแว่น พร้อมเสิร์ฟใส่จาน ใครทายถูกบ้างครับว่าเขากำลังหล่อโลหะ เพื่อทำเป็นอะไร เฉลยทำเป็นกระดิ่งนั่นเอง คิดไม่ถึงละสิ แต่ผมคิดถึงนะ งุ้ย ไม่น่าเชื่อนะครับว่า แค่ดูเขาขูดเขาคว้านเนื้อไม้ ก็ทำให้ฟินได้ มันให้ feel เหมือนใช้ช้อนขูดเนื้อมะพร้าวกินเลยแฮะ นึกภาพออกใช่ไหม ไม่เหรอ โอเค โอ้ my Santa ที่เห็นอยู่นี้ไม่น่าใช่ CG นะครับ แต่เป็นภาพที่ปรากฏบนตึกทรงโดม ซึ่งตัวตึกนั้นมีการติดจอภาพไว้ทั่วทั้งตึกเลย ยิงพลุกระดาษเนื่องในโอกาสอะไรครับเนี่ย ปลิวว่อนจนมองแทบไม่เห็นคนเลย มหาศาลจัดๆฉลองวันเกิดเจ้าของร้านหรือว่ายังไง นี่ยังยิงไม่หมดนะ เหลืออีกหลายกระบอกเลย พี่แกเอาเศษโลหะมาประกอบเป็นแรปเตอร์ เท่เวอร์ไม่ดีนะเกรงใจ ถุยนั่นมันวงแรปเตอร์ พื้นรองเท้ามันสึกหรอจนไม่เกาะพื้นไม่มีปัญหา พี่คนนี้แก้ให้ได้ โดยการนำแท่งเหล็กร้อนมานาบลงไปบนพื้นรองเท้า จนเป็นร่องเป็นลาย เพียงเท่านี้ก็ใช้งานได้ต่อแล้วไม่ต้องซื้อใหม่ ไปชมการทำงานของเครื่องพันกล่องพัสดุด้วยเทปกาวกัน พันเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล่องพัสดุไม่ให้เปิดออกหรือฉีกขาดได้ง่าย ไปดูการพ่นสีตู้เก็บของ built-in ในห้องครัวกัน โดยที่เขาใช้พลาสติกนะครับ ปิดบริเวณที่ไม่ต้องการให้โดนสีเอาไว้ พ่นเร็วๆเนอะเผลอแป๊บเดียว ครบทุกตู้แล้ว บรรจุภัณฑ์ที่เป็นหลอดแก้วแบบนี้ น่าจะเป็นโรงงานผลิตพวกเซรุ่ม เอ้ย เซรั่มหรือเปล่า ดูเพลินจุง เป็นการโบกปูนปิดช่องว่างระหว่างแผ่นกระเบื้องหลังคานะครับ พอปิดแล้วมันดูดีขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยแฮะ เชดสตาร์ฟเกลียวทีเดียว3รูเลย นำแผ่นช็อกโกแลต3สี3แบบมาวางลงไปในถาด แล้วก็นำไปอบให้มันละลาย จากนั้นก็นำส้อมมาละเลงช็อกโกแลตรวมกัน แล้วก็นำขนมต่างๆมาวางประดับลงไป ออกมาเป็นช็อกโกแลตรูปลักษณ์ใหม่ที่ใช้ลายเก๋ไก๋ไม่ซ้ำใคร ดีนะครับที่พี่แกใช้เครื่องพ่นสีทำสีกำแพงอ่ะ เพราะถ้าใช้ลูกกลิ้งทาสีนะ ไม่เสร็จง่ายแน่ๆ แบบนี้เบาแรงไปได้เยอะเลย ไม่เมื่อยแขนมากเหมือนใช้ลูกกลิ้งทาสี เพราะมันค่อนข้างหนัก แรปเหล็กแบบนี้ งั้นผมขอเพลงฮีโร่หน่อยสิ แรปเหล็กไม่ใช่แรปเอก โจ โจ Wow that's interesting these are dominoes go to ล้มขืน ล้มละเนระนาด ถึงจะพูดไปเรื่อย แต่คลิปเจ๋งนะ ไปชมการทำงานของเครื่องดัดพับแผ่นโลหะขนาดมหึมากัน ใช้ในการพับแผ่นโลหะเพื่อทำเป็นกล่อง ทำเป็นราง หรืออะไรก็ตามที่อยากจะพับ พอดีเป๊ะ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนการทำครัวซองกันครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าครัวซองนั้นแท้จริงแล้วมีแค่2ชิ้นนะครับ เพราะถ้ามี3ชิ้นจะกลายเป็นครัวซ้ำ ถ้ามี4ชิ้นก็จะกลายเป็นครัวซี่ หาไม่หาก็เอาไปก่อนเถอะนา มันคือโมเดลยาน Star Destroyer นะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Star Wars ที่สร้างมาจากเครื่องพิมพ์3มิตินั่นเอง จะเท่ไปไหน ถ้าพิมพ์ขายราคาน่าจะเป็นหมื่นนะผมว่ามันค่อนข้างใหญ่เลยนะ ผมเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้เองครับว่าสิ่งที่เขาเอามาขยำให้ดูจนมันแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนี้ มันทำมาจากสบู่นั่นเอง เสียดายไม่มีเสียงขยำ ไม่งั้นคงทำให้ฟินกว่านี้ สิ่งที่เขากำลังเด็ดออกมานี้ น่าจะเป็นขิงญี่ปุ่นนะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าโชเจแปน ถุยไม่ใช่ขิงที่แปลว่าอวด เจ๊แกหั่นแป้งเป็นเส้นได้โปรได้โฟลจัดๆไถปื๊ดไถปื๊ด อันนี้ดีเลย เวลาสลบหรือเป็นลมเป็นแล้งไป จะได้พาส่งโรงพยาบาลได้ง่ายๆ เพราะว่ามีขวดน้ำหาม น้ำหอม สิ่งที่ผสมลงไปในแป้งขนมปังนั้น น่าจะเป็นลูกเกดกับ mix fruit นะครับ ว่าแต่ว่าไอ้ mix fruit นี่มันไม่ใช่รถล้อใหญ่ๆเหรอ นั่นมันบิ๊กไบค์เอ้ยบิ๊กฟุตวันนี้นี่ยิงมุกกระจายเลยนะเนี่ย เป็นการทำเชิงบัวผนังด้านบนนะครับ โดยการนำปูนมาใส่ในแม่พิมพ์ยางเพื่อขึ้นรูป เมื่อแกะออกมาจากแม่พิมพ์ก็จะได้แบบนี้ อะไรขาวๆมาติดออกมากับลูกกลิ้งหว่า มันดูคล้ายกับข้าวสวยที่ถูกบี้จนแบนเลยแฮะ ว่าไหม หรือว่าจะเป็นพวกเศษพลาสติก เดาไปก็ไร้บอย ไม่มีทางถูกหรอก ไปคลิปต่อไปเลยดีกว่า ที่ตรงนั้นเน็ตน่าจะแรงน่าดู เพราะว่าสัญญาณ Wi-Fi เพียบเลย ไปนู่น เป็นการวาดรูปที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่ดูแล้วมันสะออนแท้ ไปชมภาพสเก็ตแบบ Advanced กันครับ แค่ใช้ดินสอสเก็ตภาพแบบปกติ ให้เหมือนมันก็ยากมากแล้วนะ นี่มีการเอาดินสอมาหมุนด้วยมอเตอร์แล้วค่อยวาด แถมใช้ดินสอถึง2แท่ง แต่ภาพที่ออกมาแม่งยังสวย ตัดไปทำเป็นเส้นแย่ง อุ๊ย ขายพิซซ่าเหรอฮาฟเจ ลูกค้าแน่นเชียวอ่ะเดี๋ยวนะ ทำไมแป้งมาดูแปลกๆ คล้ายๆแป้งโอโคโนมิยากิเลย หรือว่าจะเป็นพิซซ่าแบบใหม่ น่ากินอยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็นดินน้ำมันหรือดินโพลิเมอร์นะครับ เอาเป็นว่ามันคือดินที่ปั้นได้นั่นแหละ จะปั้นเป็นรูปอะไรกันนะ อุ๊ยน้อนมังกรเหรอ น่ารักจนใจเจ็บ ถือกิมตุ้งด้วย รูปทรงของแป้งที่ห่อเสร็จแล้ว มันดูแปลกๆแฮะ ไม่น่าจะเป็นเกี๊ยวนะครับ น่าจะเป็นพวกของหวานมากกว่านะ รูปทรงของแป้งที่ห่อเสร็จแล้ว มันดูคล้ายกับ ไม่พูดดีกว่า <laughs> น่าจะเป็นการทำเส้นพาสต้ารูปแบบหนึ่งหรือเปล่า เป็นเส้นพาสต้ารูปเปลือกหอยอะไรอย่างนั้น ปกติแล้วน่าจะแกะสลักก่อนแล้วค่อยทาน้ำยาเคลือบไม้หรือเปล่า อันนี้ทาก่อนแล้วค่อยแกะ น่าจะเป็นเทคนิคของเขาละมั้ง จี้ห้อยคอสามเหลี่ยม รูปแก๊งวินนี่เดอะพูเอามาติดกันเป็นวงกลมได้ like a pizza มองแวบแรกนึกว่ากำลังหั่นแบ่งข้าวหลามเป็นชิ้นๆซะอีก หั่นได้เร็วจริงอะไรจริง แถมยังเสียวมือจริง จิ๊กซอว์ไม้รูปงู แต่ละชิ้นจะมีตัวเลขระบุไว้อยู่ เอาไว้ให้เด็กเล็กฝึกนับเลขนะครับ ถ้าไม่มีหัวงูนึกว่าหนอนนะเนี่ย ไปดูกันว่าขวดไหนจะมีน้ำล้นออกมามากกว่ากัน ว่าแต่น้ำอะไรอะสีสวยจัง เป็นสีผสมโซดาหรือเปล่า สิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากในหนังแนวสัตว์ประหลาดหรือว่าหนังแนวต่างดาวนี้ มันคือปลาดาวตะกร้านะครับ หรือว่าดาวตะกร้า กิ่งก้านสาขามันขยับเยอะๆไปมา ดูน่าขนลุกเป็นบ้า บรี มีดที่ใช้ตัดกระดาษดูน่ากลัวจัดๆยังกับเคียวเกี่ยวข้าวขนาดมหึมา ว่าแต่นี่มันคือกระดาษอะไรวะเป็นกระดาษที่เอาไว้ใช้ในการเขียนแบบหรือเปล่า ไม่รู้นะผมซุย ของเล่นกบกระโดดดึงดัง ผมไม่เคยเล่นแบบนี้แฮะ เคยเล่นแต่แบบเอากระดาษมาพับเป็นกบแล้วดีด เป็นการถักทอผ้าที่ให้อารมณ์เหมือนกำลังรำมวยไทเก๊กอยู่เลยแฮะ แต่เป็นการรำไทเก๊กที่รวดเร็วเหมือนเต้นแอโรบิก จังหวะอย่างได้เลย up and down and ผ่อน ว้าว pop it รูปคีย์บอร์ดก็มา แม่ถ้ามีคีย์บอร์ดแบบนี้ผลิตขายจริงก็คงดี เฮ้ยอาจจะมีจริงก็ได้นะ เดี๋ยวขอไปหาแป๊บ 1 2 3ป๊อปป๊อปป๊อปโอ้ แอลกอฮอล์ไหมหก น่าจะเป็นที่คีบอาหารที่ทำมาจากซิลิโคนไม่ก็ไนลอนนะครับ ข้อดีของที่คีบแบบนี้ก็คือ มันช่วยถนอมผิวเครื่องครัวที่เคลือบกันติดไว้นะครับ เดี๋ยวขอผมดูแป๊บว่าไอ้เครื่องนี้มันทำหน้าที่อะไร มันดูดแป้งที่เป็นเส้นแบนขึ้นไป อ๋อ พอจะ get แล้วล่ะ มันเป็นเครื่องปั้นแป้งเส้นแบนให้กลายเป็นเส้นกลมสินะสินะ เขากำลังแซะอะไรออกมาครับเนี่ย texture มันคล้ายๆน้ำตาลปี๊บแต่สีนี่ไม่ใช่ ว้าวซา พอราดน้ำมันร้อนๆลงไป เกล็ดปลาก็ชูชันขึ้นมาทันใด บ้างก็หลุดออกมาเลย รถสามล้อ ขอไถกวาดหิมะ หิมะนี่ม้วนเป็นเสื่อเลยเชียว ดูแล้วมันได้แรงอก หุ่นนางฟ้าคิตตี้กระพือปีกบินพึบพึบภาพพอเอาไปติดห้อยไว้กับเพดานแล้ว เหมือนนางฟ้าคิตตี้กำลังบินอยู่จริงๆเลย ไม่ใช่ว่าบินอยู่ดีๆ เชือกขาดนางฟ้าร่วงลงมาแตกกระจายนะฮาเลย ดิปปัดท้ายกวาดต้นคริสต์มาสไปเลย เชดคนบังคับเซียนจะนับ ถึงเขาจะทาสีออกนอกเส้นนะครับ แต่มันไม่ได้ดูเลอะเทอะเลยแฮะ แถมยังดูงดงามอีกด้วย แปลกแฮะ น่าจะเป็นเครื่องขัดเงาพวกเครื่องประดับที่ทำมาจากเงินทองประมาณนี้แหละ งานศิลปะชิ้นนี้โคตรเทพ เขาใช้ปากกาวาดลงไปบนแผ่นพลาสติก โดยการกดปากกาลงไปให้แผ่นพลาสติกเป็นร่อง ไม่ได้ใช้หมึกปากกาวาดแต่อย่างใด โอ้โห เจ๊แกใช้เครื่องมือตัดที่เป็นลวดเหล็กร้อน ในการตัดผ้าตามเส้น ได้ flow จัดๆ แกไถไปรวดเดียวเลย ไม่มีการขยักขย่อน แต่อาจจะมีพักเพื่อตั้งหลักบ้างเป็นครั้งคราว เมื่อเอาวอฟเฟิลกรอบไปใส่ในเตาอบ ปรากฏว่าวอฟเฟิลมันพองขึ้นมาเป็นก้อนเลย ดูแปลกตาชะมัด ผมจะพากย์คลิปนี้สไตล์เพลงแรปนะฮะ โยอ๋อฮะแค่ดูเขาเย็บลูกเบสบอลนะ มันก็ทำให้ผมสะออนนะ เป็นไง พอได้ปะหมู่มวลมหาประชาสวเขากำลังเล่นตู้อะไรกันครับเนี่ย กดกันยิกเชียร์เป็นพวกตู้เกมพนัน คล้ายๆตู้ปาจิงโกะปะ จะเป็นเช่นไรเมื่อเอาสลามสีใส มาขยำรวมกับเป็ดน้อยเรซินหลากหลายสีสัน ยำยำยืดยืด ยืดยืดยำยำ ดูสิ คลิปเขาดีๆ กูทำของเขาเสียหมด เป็นการนำข้าวเหนียวมาบดบี้ เพื่อทำเป็นแป้งคล้ายแป้งโมจิหรือเปล่า มั่วไปเรื่อย ไปดูเขาหนุ่มเส้นแป้ง เฮ้อเขามีแต่สาวพี่ เอาเป็นผู้ชายก็ต้องหนุ่มสิ จะสาวได้ยังไง นี่มันคือของกินจริงดิ ดูไปดูมาคล้ายทูน่ากระป๋องเลยเนอะ เดาว่าหนูน้อยบ้านนี้ไม่ค่อยชอบอาบน้ำแน่ๆเลย คุณพ่อคุณแม่ถึงได้จัดเต็มของเล่นในห้องน้ำขนาดนี้ แลมโบที่ว่าเด่นก็ต้องดับเมื่อขับมาใกล้รถคันนี้ สว่างกว่าไฟส่องถนนซะอีก แค่ดูเครื่องตัดแป้งเป็นวงกลม ก็ทำให้ผม ไม่เอาดีกว่า เอาใหม่เอาใหม่ ก็ทำให้ผม เคลิบเคลิ้มได้ เป็นการผลิตกระดุมยีนนะครับ หรือจะเรียกว่ากระดุมแป๊กก็ได้ เพราะเวลาติดมันจะมีเสียงแป๊ก ตอนแรกผมนึกว่าเขาลับมีดซะอีก แต่ไม่ใช่แฮะ น่าจะเป็นการขัดมีดให้เงามากกว่า ไปดูการทำเส้นแป้งกันครับ โดยการนำแป้งมาใส่ในกรวยมีรู แล้วก็นำแป้งไปราดบนเตาร้อนๆแบบนี้ เอามองหน้าผมแบบนี้สงสัยอยากมีเรื่องใช่ไหม ได้เด้ เอาเรื่องอะไรอ่ะ หนูน้อยหมวกแดงไหม เล่าง่ายดี เฮ้ น่าจะเป็นโรงงานผลิตเซรั่มไม่ก็เครื่องสำอางอ่ะสองอย่างนี่แหละ เชื่อดี แต่แพคเกจจิ้งเขาดูหรูดีนะ เหมือนขวดหนึ่งราคาเป็นพันน่ะ ไอตอนดึงแป้งออกมาเป็นเส้นน่ะ ผมเข้าใจอยู่ แต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือทำไมต้องเอาเตาถ่านไปอังไว้ด้วย เพื่อย่างให้แป้งสุกหรือยังไง หรือช่วยให้แป้งมันอ่อนตัว ดึงเป็นเส้นได้ง่ายขึ้น อย่างหลังดูเป็นไปได้ มันคือข้าวดังนะครับ ข้าวดังก็คือชื่อเรียกข้าวที่ติดก้นกระทะของคนในท้องถิ่นภาคใต้นั่นเอง Jesus Christ ทะเลทรายสีดำมีด้วยเหรอ ยังกับพวกผงเขม่าดำเลย เอ้าไม่ใช่นี่เขาใส่ฟิลเตอร์ ก็แง่ละจะมีได้ยังไงเล่า นั่นมันเนื้อแช่แข็งเหรอ แต่ว่าทำไมลวดลายของเนื้อมันดูคล้ายกับไม้อัด OSB เลยล่ะ ใครไม่รู้จักไม้อัด OSB ก็ลองไป search ดูนะครับ แล้วจะ อ๋อ ไม่คุ้นเลย ต้องคุ้นสิ แดงเอ็ด CG คือเจ๋งสะบัด โอ้โห แต่ละคลิปแต่ละซีนนี่ ดีกว่า CG หนังฉายโรงหลายเรื่องเลย รูปทรงของไอก้อน CG นี้ทำให้ผมนึกถึงโปเกมอนที่มีชื่อว่าโดการ์ดเลยครับ เขาเอาแผ่นไม้ที่มีความยาวต่างกัน มาเสียบเหล็กซ้อนกันขึ้นไป โดยเรียงลำดับจากไม้ที่ยาวที่สุดไปจนถึงสั้นที่สุด แล้วก็ทำการหมุนไม้ จนดูคล้ายกับบันไดวนขึ้นไปแบบนี้ ผมงงแฮะ เป็นการเอาแผ่นโลหะรูปสามเหลี่ยม มาติดกันเป็นแผ่นยาวเหมือนม้วนเทปกาวเงี้ยเหรอ ใครรู้ก็มาเม้นบอกกันบ้างนะ ส่วนใครหลับแล้วก็ฝันดีนะฮาฟู เฮ้ย แม่นไปเปล่า แม่นยังกระจับใส่ อาจจะฟุกก็ได้นะ บ้าน่ะ อันที่สองก็ลงแฮะ แต่อันที่สามนี่ไม่มีทาง โอเคกูยอม เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน